สวัสดีชาววินิเซล Channel ทั้งหลายนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่วงในอ่าแลก แลกทุยแลกเชลอีกแล้วนะ ในเมื่อมีแพ็กเกจ ศูนย์ หก ดับเบิลยู ซี มา ฉะนั้นต้องมีกุญแจ เป็นการตลาดของเขานั่นเอง บวกกับนี่ครับ ท็อปสองร้อยศูนย์แปดครับ บวกสองถึงบวกห้านะครับ เหมือนเดิมครับ แลกเท่าไหร่ก็ได้ครับผม โอเค สองครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี ครับ ฉะนั้นเราเปิดได้ สองครั้งนะ โอเค แจ่มแจ่ม กดรับสิทธิ์ไอเทมตรงนี้ครับ สองครั้งใช่ไหม เดี๋ยว อ้าว ผิดอัน ครู่นะครับ เฮ้ย ภาษาไทยเนี่ยเหรอ โอเคครับ ไม่พูดถึงอ๋อ ต้อง ต้องแลกก่อนใช่ไหม โอเค โอเค สักครู่ครับ เติมเติมเงิน นี่ไง เติม โอเคครับ ครั้งที่หนึ่ง ห่อได้สองครั้ง ผู้จัดการกดตกลง อ่า เรียบร้อยแล้วก็รีหน้าเฟซ โอเค นี่ครั้งที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมไปเติมเชลอีกอันหนึ่ง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แลกไป ดอกหนึ่ง ครับ กิจกรรมเดียว ติฟ้าก็กินไปแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ครับ ประเด็นไมเคิล ไมเคิลโอเว่นกำลังมาแรง <laughs> บอกว่าที่เล่นแล้วได้กิจกรรมบวกหนึ่งบวกศูนย์นะ ตอนนี้เว็บล่มหายไปแล้วนะ แล้วตอนนี้ใครเห็นที่เริ่มเดี๋ยวนี้อาจจะแบบ ทำไมแรงน้อย เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟไทยเลยนะฮะ เป็นเซิร์ฟเกาหลีหมดแล้ว อ้าว ขัดข้องครับ สักครู่ เรียบร้อยครับ ของเต็มเบยเลย ลองลีก เซิร์ฟเกาหลีแจกหนักจริงครับ วันเดียวเขาแจกเงินประมาณแปดล้านถึงร้อยล้านนะครับ โอเค เราต้องใช้ แพ็คเงินก่อนดีกว่า โอ้ <coughs> โห แพ็คเงินตั้งตั้งหกอะ ที่ดีๆก็ขอยี่สิบล้านนะพอแล้วครับ ไม่มีอะไร แพ็กเกจไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ ใบแรกก็ สบายๆ กล่องกุญแจเงิน สุ่มอีกแล้ว อ้าวแมตช์รีแมตช์รีบอร์ดนี่มันแลกอะไรไม่ได้เลยนะ จะมาทำไมวะ แต่รีบอร์ดอีกแล้วครับ นี่ครับประเทศไทย โอ้โห ขอหน่อยเหอะ แพ็กเกจสาม แพ็กสามร้อยก็ได้ เอาครับ เอา มารัวๆแล้วแมตช์รีวอร์ด โอ้โห สี่หมื่นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ให้อภัย ต่อไปครับ แพ็คม่วงครับผม อย่างน้อยจะสักท็อปร้อยต้องมาแล้ว ร้อยหนึ่งได้อะไรบ้าง ได้ลำเราจะ <sighs> สำรองลีก ดีครับ แลกเลือกเตะได้ โอ้โห ก็สุ่มอีกแล้วอะ โอ้โห สุ่มอีกแล้วอะ ขอเหอะ สักแพ็กเกจอะ โอ้โห ครับสองร้อยครับ จะดีใจดีครับ ร้อยบาท โอ้โห นี่แน่นอนครับ อยากได้ ศูนย์หกบวกห้านะฮะ พี่บอยได้ไปแล้วนะครับ เอาตัวเปลี่ยนชื่อ เอามาทำไมวะ ไปสุดท้ายครับ ร้อยหนึ่งนะฮะ บาปเขาให้ครับ จะลองหลี โอ้ย ได้มาอันเดียวครับ ครับสองร้อย ไม่มาแล้วครับ ผมเชื่อผมไม่ มันสองแสนครับ สองแสน ผมว่าต่ำกว่าอีกอะ หกแสนครับ แคนเบียดโซ่ครับผม โอ้โห คุ้มกันไหมครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ อุดหนุนเซิร์ฟไทยครับ แต่ไงผมก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีครับ โอ้โห อ๋อ ไลฟ์บูทนี่ว่ะ โอเคครับ ไม่มีอะไรเลย ผมเพิ่งเข้ามาตอนที่มันอัพแพดนะ ผมไม่รู้เลยว่าเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้าง ราคานักเตะตกเยอะมากเลยนะ จากศูนย์หกเข้ามา ใครที่กำลัง รีบซื้อซื้อเลยนะ ด็อกปลาเหลือยี่สิบเจ็ดถึงจากสี่สิบกว่า เอ็ม ครับ รีบซื้อเลยนะครับ เป็นโอกาสกอบโกยของเราแล้วแหละ โอเคครับ ปิเก้เซิร์ฟเกาหลีสิบกว่าล้านนะฮะ แต่ไทยสี่ล้าน เพราะเกาหลีเขาเน้นตัวใหญ่ไว้ก่อน โอเคครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตาม Channel Win Diesel นะฮะ เจอกันใหม่ในแพ็กเกจหน้า คลิปหน้า เมื่อไหร่ไทยจะอัพ ใครรู้บอกผมทีดิ เอ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ